ท่านผู้ชมครับ นอกจากจังหวัดเชียงรายนะครับ จะเป็นสถานที่สำคัญต่อเป็นประตูสู่อาเซียนแล้วนะครับ ก็ยังมีความน่าภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่น่าท่องเที่ยวมาก นั่นก็คือเป็นเมืองศิลปะนั่นเองครับ ขณะนี้ผมและพี่ติ่งมาริกาอยู่ที่ขัวศิลปะนะครับของจังหวัดเชียงรายแล้วครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับผู้จัดการค่ะ คนที่จัดการให้ทุกอย่างมารวมตัวกันเป็นศิลปะที่น่าชื่นชมอยู่ในเวลานี้นะคะ ก็คือคุณสุรดากันทวงศ์ค่ะสวัสดีเจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
ค่ะ คุณสุรดาดิบช่วยอำนวยการจัดการแล้วก็นำศิลปินและงานศิลปะทั้งหมดมาให้อยู่ในแกลเลอรี่เดียวกันนี้
คือความเป็นมานี่ก็คือ ทางศิลปินในจังหวัดเชียงรายค่ะก็มีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนี่ยนะคะก็ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นมาก็เป็นกองทุนของศิลปินในจังหวัดเชียงรายค่ะได้มา ร่วมหุ้นร่วมทุนกัน
ค่ะ
จะทำเป็นขวดศิลปะขึ้นมา
แล้วจากนั้นงานที่อยู่ที่นี่นี่มีศิลปินกี่ท่านและยังไงบ้าง
ประมาณ100 กว่าท่านค่ะ
โอ้
ก็รวมศิลปินในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ใกล้เคียงก็มีเชียงใหม่บ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากก็คือในจังหวัดเชียงราย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มี
อ๋อค่ะ
นิทรรศการมี exhibition อะไรไปตอนเดือนมีนา
อันนี้นานหรือยังคะเนี่ยนาน
ค่ะเปิด เดือนมีนาค่ะ
เพิ่งจะเปิดตอนเดือนมีนา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คืออยากจะให้มีเป็นศูนย์กลางรวมนะคะแลกเปลี่ยนข้อมูล สำหรับทุกศิลปินด้วยกันแล้วก็กับประชาชนแล้วก็อาจจะมี ก็คิดว่าโครงการต่อไปอาจจะมีโรงเรียนสอนศิลปะอะไรด้วยค่ะและที่นี่ก็คือการตอบรับค่อนข้างดีค่ะมีเด็กนักเรียนนักศึกษาอะไรเข้ามาเยอะค่ะ
ศิลปะทั้งหมดคือท่านผู้ชมคะจะสังเกตนะคะจะเป็นภาพวาดภาพเขียนแล้วก็แนวใครแนวนั้นนะคะมารวมตัวกันซึ่งไม่ใช่เฉพาะว่าจะมีอาจารย์ถวัลย์ก็ถวัลย์ไปเลยอาจารย์เฉลิมชัยก็เฉลิมชัยไปเลยจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ารวมตัวกันเป็นร้อยๆศิลปินทำได้ยังไงคะมันยากมากนะคะ
ก็ค่อนข้างจะหลากหลายค่ะคือศิลปินในจังหวัดเชียงรายนี้การรวมตัวกันค่อนข้างจะดีมากอะค่ะ ก็คือมีการนับอาวุโสอะไรรวมรุ่นอะไรกันเงี้ยนะคะแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันดีมากพูดถึงว่าก็น่าจะเป็นแห่งแรกนะคะที่ศิลปินมารวมตัวกันทำเป็นหอศิลป์อะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ทำไมไม่ทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหอศิลป์ขนาดใหญ่เหมือนที่ต่างประเทศหรือว่าเหมือนที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะเป็นหอศิลปะใหญ่
ก็คือบ้านเรายังทุนก็ยังน้อยอยู่นะคะก็นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
ๆอ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับศิลปินบ้านเราหรือว่าของที่ศิลปินมารวมตัวกันได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ชิ้นงานที่มาอยู่ที่นี่นะคะคือตั้งแต่มีนาแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะอะไรที่เด่นๆแล้วก็นักท่องเที่ยวหรือใครที่เข้ามาที่นี่เขาต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือที่นี่เปิดให้ชมฟรีแล้วงานนี้เราจะมีใครสนใจก็คือเราจำหน่ายก็มีนักสะสมมี จากกรุงเทพก็เข้ามาค่ะนี่ก็นักสะสมก็มาจองงานไว้ งานก็คือจะออกไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมีงานชุดใหม่มาสับเปลี่ยนค่ะให้ศิลปินเอางานมาสับเปลี่ยนกัน
ที่บอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยจากกรุงเทพและจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับมาดูเนี่ยอยากจะสอบถามว่า เนี่ยอีกแค่2ปีเนี่ยเราจะมีการเปิดอาเซียนแล้วเนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านจากประเทศในอาเซียนหรือคนจีนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาดูบ้างไหมครับ
มีไหมคะสนใจ
น่าจะมีนะคะเพราะว่า เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็คือทางททท.ทาง วัฒนธรรมก็คือบรรจุของเรานี่เข้าไปในแผนท่องเที่ยวของเชียงรายแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่สังเกตนะคะท่านผู้ชมคือว่าพอเราเข้ามาเนี่ยคือถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรหอศิลปะใหญ่ๆเหมือนเวลาเราไปที่แถวรัสเซียหรือแถวต่างประเทศหรือแถวมิวเซียมต่างๆนะคะแต่ปรากฏว่างานศิลปะชิ้นสำคัญค่ะคุณอัพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมารวมตัวกันที่นี่หมดเลยอย่างงานเด่นๆ
ค่ะขออาจารย์ ค่ะขออาจารย์ตะวันค่ะ
งานเด่นๆนี่ค่ะชัดเลยนะคะของอาจารย์ถวัลย์โน่นเลยนะคะ
ขออาจารย์
แต่ละท่านที่อยู่นะคะคุณอัพ แน่นอนว่าถ้าเกิดคนที่เสพศิลปะหรือคนที่รู้จักคนที่มีชื่อชั้นด้านนี้นะคะทุกๆคนนี่คือว่า number one หมดเลย จะบอกได้เลยว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเชียงรายและประเทศไทยได้เลยนะคะเพราะว่างานแนวลักษณะแบบนี้นะคะ art แบบนี้นะคะคือลองสังเกตเวลาเราไปต่างประเทศเราก็จะไปเดินชมของเขาและเสียตังค์เข้าด้วยแต่อันนี้คือว่าเขามานะคะไทยจีนฝรั่งมังค่าไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะฟรีค่ะ
walk in ค่ะมากินกาแฟนิดเดียวนะคะแล้วก็ชมได้ทุกอย่างเพียงแต่จะตัดสินใจจองหรือซื้อหรืออะไรนะคะ
ค่ะ กาแฟ ขัวศิลปะในเชียงรายนี่ก็คือจะอยู่ ตรงข้ามกับแมคโครปากทางเข้าสนามบินเชียงรายนะคะหาง่ายมากนะคะแล้วก็มี exhibition ให้ดูคิดว่าคงมีทั้งปีอะค่ะอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปมี อาจจะมีเวิร์กช็อปมีอะไรอย่างนี้คืองานก็จะมีทุกเดือนนะคะก็จะมีอยู่ทุกเดือน มาแวะชมได้ค่ะชมฟรีมีอาหารมีกาแฟอร่อยอร่อยมี shop ของที่ระลึก souvenir อะไรเงี้ยค่ะ เชิญนะคะใครมาเชียงรายก็เชิญค่ะมาแวะดูที่ขัวศิลป์ได้ค่ะ